จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิด skill 2 ของ Kil'Groth ไม่มี cooldown และ ultimate cooldown แค่ 3 วินาที แถม skill 1 ก็สามารถสไลด์ได้แบบไม่มี cooldown ใช่แล้วครับ และนี่ก็คือ Kil'Groth ในโหมด Ultimate ก็เอาแล้วครับพอเปิดมาก็เจอกับไอเลนคุงเลย 2 ตัวนี้ครับต่างคนต่างเป็น fighter สายยืนแลกยืนบวกอยู่แล้ว ตรงนี้ก็แลกกันดาบต่อดาบครับไม่มีใครยอมใครแต่ทว่า Kil'Groth เหมือนจะได้เปรียบกว่าเพราะ cooldown skill 2พี่แกไม่จำกัดครับเรียบร้อยครับอาเลนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในยกแรกมาต่อกันยก 2 เลยครับแบบไม่ลีลาพี่แกเดินพุ่งมุ่งมาพร้อมกับความมั่นใจที่ใส่มาเต็มกระเป๋ารอบนี้ Kil'Groth เปิดก่อนโดยการพุ่ง skill 1ไปหาพร้อมกับเปิด skill 2หวดแบบไม่ยั้งตรงนี้อาเลนคุงก็เหมือนจะไม่หวั่นเลยพี่แกพยายามใช้ดาบไม้จิ้มฟันของพี่แกหวดเพื่อแลกเลือดคืนแต่ดูเหมือนไม้จิ้มฟันของพี่แกก็เหมือนจะไม่เป็นผลเลยกับ Kil'Groth ตรงนี้พี่แกเปิด ulti หวังจะสวน Kil'Groth แต่พอลงมาก็เหมือนจะทำอะไรไม่ได้เลยโดน Kil'Groth หวดเหมือนเดิมตรงนี้พี่แกดิ้นรนสุดชีวิตและสุดท้ายอเลนคุงก็แพ้ไปในยก 2 ยกที่ 3 รอบนี้เลือดของ Kil'Groth ค่อนข้างเสียเปรียบกว่าอย่างมากพออเลนเห็นแบบนั้นก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดรอดไปอย่างแน่นอนพี่แก ulti flicker มาหายังไหวตรงนี้พอ ulti ลงมาก็ลำยับเพื่อหวังที่จะปิดชีพ Kil'Groth แต่นั่นแหละฮะความพยายามนั้นมันไม่เป็นผล หลังจากที่เราสู้กับอเลนถึง 3 ยก Kil'Groth ก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายและหาศัตรูใหม่ที่คู่ควรแต่ก็ดูเหมือน Kil'Groth ตัวนี้จะกลายเป็นบอส map ไปแล้วไม่มีใครที่สามารถสู้ Kil'Groth ได้แบบสูสีเลยแม้แต่คนเดียวนี้บ้าคลั่งมากครับไล่หวดไล่เก็บ kill ยับจนฝั่งนู้นต้องหนีกลับเข้าไปในบ่อแต่ถึงอยู่ในบ่อทีมเราก็คลั่งจัดเข้าไปล้วงเข้าไปฆ่าเข้าไปไล่เก็บงานยันในบ่อและก็จบงานไปอย่าง สวยงามฮะ